สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มริมโขงนะครับ มาครับ เบ็ดเผือกเราข้ามใหม่ครับ ข้ามเมื่อวานนี้ ลุ้นกันครับเรา มีตัวไหมวันนี้ เดี๋ยว เหมือนจะถมด้วยนะ โอเค ไปครับยามกัน น้ำโขงแห้งลงเรื่อยๆนะครับ น้ำใสละ ชมกันยาวๆเลยนะครับ เผือกเส้นเดียว <laughs> น่าจะถมแน่เลย เงียบเหยื่อกุ้งนะครับ ถมอีกแล้ว โอ้โห โดนครับหลังนี้โดนโดน ปลาอะไร ขอดูตัวก่อน ขอดูตัวก่อน โอ้ใหญ่อยู่นะมีไซส์อยู่นะโอ้ปลาปากใหญ่ครับโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยปลาปากใหญ่ ปากใหญ่ครับปลาปากใหญ่ ปากใหญ่ โอเคครับโอ้ แต้มแรกของเราครับ ปลาปากครับ น่าจะรุ่นสัก ห้าขีดครับ นี่ครับ สวยงาม ปลดกัน ปลดแล้ว ไว้สวิงก่อน โอเคครับยามกันต่อ นึกว่าจะไม่มีตัวซะละ จะหมดแล้ว น้ำแรงอยู่นะครับ ถมอีกแล้ว โอเค โอเคหมดแล้วครับ ก็ หนึ่งแต้มครับตัวสวยๆน่าจะ เกือบโลได้อยู่ครับปะปะ เรียบร้อยขอบคุณที่เข้ามารับชมครับไว้เจอกันคลิปต่อไป เดี๋ยวต้องหาเหยื่อใหม่กันเหยื่อกุ้งน่าจะ เงียบโอเคครับไปแล้วครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ